เต็มเลยเอานี่
ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องของเซียนนาดีสุขูสุคนนะครับครับรอบนี้ก็มาตาม แนวทางหวยลาวพัฒนาเซียนแอดตั้มนะครับ แอดตั้มนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเซียนนาดีบ่ได้ตามให้เด้อ เพิ่นส่งมาให้แล้วครับตัวเลขแนวทาง ส่งมาให้พ่อแต้มนะครับให้พ่อแต้มเป็นผู้ลงนะครับ ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นในเลขเซียนแอดตั้มงวดที่แล้ว
โอ้เข่าตัวเกือบแตกข้างบนข้างล่าง
โอ้
35เข่าแตกตรงๆเลย
วันนี้บอกว่าพ่อแต้ม
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยวันจันทร์นี่
โอ้ยเขาคักเขาเนี่ยแต่นั้น
ที่ 7
เลขสามตัวเกือบเขาบ่นี่
เกือบ
โอ้ขันแม่นหนึ่งนี่มันแตกตัวนั่นนี่เนาะ
<laughs>
ครับนี่ก็ผลงานของ แอดตั้มนะครับตัวเลขของเพิ่นก็เขา35เด้อครับนี่เขา35 เลขวิ่งเขาเบิดทั้งบนทั้งล่างนะครับ
เอาตัวนี้บอก
เลขวิ่งของเพิ่นครับก็มาตามต่อกันอีกนะครับ อันนี้ผลหวยลาวบ่เบิ่งล่ะผล FC รู้อยู่ดอก
มาเบิ่งกันได้ มือนี้กับ เซียนนาดีอยู่น้ำกันครับ FC กะจิลงน้ำกันนี่ล่ะ วันพุธเนาะ พุธที่9 สิงหาคม 66ตัวแอดพอเตรียมเกิน <laughs> อ่านได้หรือเนาะ ครับคือเก่านะ FC เป็นให้มาบนล่างคือเก่า บนล่างวิ่งรูด เตรียมเบิ่งในโทรศัพท์คุณนะ ครับ 5 กับ 9 นะครับ เน้นที่ 5เน้นที่ 5 นะครับ ครับส่วนจับคู่ 58 59 50 51ครับนี่คือหลัก 5หลัก 9 98 99 90 91ครับ ส่วนเลข3ตัวอาจารย์ให้มา4 5 8 5 9 1 5 9 4ครับ สิมีเน้นคือเก่านะครับ FC ครับส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่58นี่ละตัวอยู่มุมนี่ละงวดก่อน FC ครับเน้น3หาง ส่วนเลข3ตัวอาจารย์เน้นให้ที่ ครับ นี่ครับ อย่าบอกว่าออก35แล้วมาออก51อีกเด้อ <laughs> เดี๋ยวพอเตรียมก็จะให้เบิ่งนะครับเนาะอาจารย์มันส่งมาให้ นะครับวันพุธนะครับลาวพัฒนา9สิงหาคม66รูดบนล่าง5กับ9เน้นที่5นะครับ58 59 50 51 98 99 90 91นะครับเลข3ตัวกับ4 5 8 5 9 1 5 9 4ครับเน้น591เลข2ตัวกับ58 51 91นะครับ นี่คือของเซียนแอดตั้มนะครับเนาะ ครับพอเตรียมขอกราบขอบคุณอาจารย์ในหลายด้วยครับเด้อ อาจารย์เซียนแอดตั้มนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพอเตรียมมา ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับเอาพอเตรียมหวังว่างวดนี้ขอให้เข้า ตรงๆอีกเนาะ FC จะได้สุกๆกันมันกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาวันพุธที่9สิงหาคม66นี้เนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนแอดตั้มบนล่างวิ่งรูด5กับ9เน้นที่5นะครับเนาะ ครับอาจารย์เน้น58 51 91
ครับก็สำหรับลาววันพุธนะครับพุธที่ 9 สิงหาคม 2566 นะครับ ลาวพัฒนาแอดตั้มนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดนะครับหากับเก่าเด้อพี่น้องเด้อเด่นหานะครับ เตรียมระบายสีให้พี่น้องตัวละตัวนี้ เด่นที่ 5 นะครับ ครับจับคู่ก็มี58 59 50 51นะครับ เด่น58ด้วยครับเด้อกับ51ของเซียนแอดตั้มเพิ่นนะครับ98 99 90 91นะครับกระเด็น91นะครับ สุด3ตัวนะครับมี458นะครับ591 594นะครับเพิ่นเด่นให้คู่นี้นะครับเด้อสุด591นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆไปนำกันกับ ลาวพัฒนาแอดตั้มเด้อพี่น้องเด้อครับรอบนี้ก็ รอบที่แล้วเขานะครับตรงๆเข้าตรงๆ35นะครับ ครับรอบที่แล้ว เขาตรงๆนะครับ35เอกวิ่งเพิ่นเขาเทิงบนเทิงล่างนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้อง <coughs> สุขุสุขคน โศกมันไปนำกันในรอบลาวพัฒนาวันพุธที่9นะครับเด้อ 2 ทุ่ม ครึ่งโดยประมาณนี้แหละครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องโชคดีสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ